พาคุณผู้ชมมาตามที่โครงการยุติธรรมสร้างสุขเป็นโครงการดีๆของกระทรวงยุติธรรมค่ะที่จะให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างรอบด้านไม่ว่าจะเป็นการรับฟังปัญหาข้อร้องเรียนหรือว่าจะเป็นการลงพื้นที่พูดคุยกับพี่น้องประชาชนให้ความรู้ทางด้านข้อกฎหมายและช่วยแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบด้วยไปติดตามในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ที่มาของการจัดตั้งศูนย์ยุติธรรมสร้างสุข
ชาวบ้านหรือผู้คน ที่ขาดโอกาส ในการที่จะสร้างความยุติธรรมให้กับตัวเองและครอบครัวเนี่ย เมื่อคนขาดโอกาสเราจะสร้างโอกาสเหล่านั้นให้กับผู้คน ให้เข้าถึงความยุติธรรมได้อย่างไร อะไรก็แล้วแต่ที่ รู้สึกว่าตัวเอง ไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ย เดินทางมาหา ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขตรงนี้เนี่ยสามารถเชื่อมโยงต่อไปถึงหน่วยงานต่างๆเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในบางเรื่องเนี่ยผู้คนอาจจะไม่เคยได้ยินอย่างในกรณีค่าตอบแทนค่า เสียหายต่อจำเลยในคดีอาญา คนที่ รู้ตัวว่าหรือถูกกระทำ ไม่ได้รับความยุติธรรมเรื่องสิทธิมนุษยชนต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ถ้าคิดว่าตัวเอง ถูกเอารัดเอาเปรียบ ก็มาหาเรานะครับเพราะเป็นหน้าที่ของภาครัฐที่จะต้องดูแลพี่น้อง ตามรัฐธรรมนูญนะครับใน เบื้องต้นในความดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้เกิดความปลอดภัย เกิดความยุติธรรม ในทุกสัดส่วนจะต้องดำเนินการให้อย่างดียิ่งครับ
โดยการทำงานของศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขคือ รับปรึกษาปัญหากฎหมาย ยื่นขอเงินประกันตัวชั่วคราว ช่วยเหลือเงินค่าจ้างทนายความ ช่วยไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาท อนุมัติเงินเยียวยาเหยื่ออาชญากรรม ผู้เสียหายและผู้บริสุทธิ์ในคดีอาญา ช่วยคุ้มครองพยานในคดีอาญา และที่สำคัญคือการรับฟังปัญหาจากประชาชนเพื่อการเยียวยาอย่างตรงจุด ผลงานเด่นของศูนย์ยุติธรรมสร้างสุข 1. ประชาชนสามารถเข้าถึงการขอรับความช่วยเหลือและร้องเรียนร้องทุกข์ได้ที่ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขในระดับจังหวัด 81 แห่ง และศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขชุมชนในระดับตำบลจำนวน 7,783 แห่งทั่วประเทศ 2. โครงการยุติธรรมสร้างสุข ยุติธรรมเชิงรุก สร้างสุขให้ประชาชน ทำการลงพื้นที่เพื่อติดตามและขับเคลื่อนผลการดำเนินการต่างๆ โดยจัดให้มีการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจด้านกฎหมาย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ตลอดจนสิทธิต่างๆ ที่ประชาชนพึงทราบ รวมถึงการตั้งจุดบริการรับเรื่องราวร้องทุกข์และไกล่เกลี่ยข้อพิพาท 3. การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จากการลงทุนในธุรกิจการเงินนอกระบบหรือแชร์ลูกโซ่ 4. การตรวจสอบข้อเท็จจริง คดีสะเทือนขวัญต่างๆ 5. การให้ความช่วยเหลือทางการเงิน แก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญา เพื่อรับรองสิทธิของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเกิดอาชญากรรม เป็นผู้เสียหายในคดีอาญา บุคคลซึ่งได้รับความเสียหายแก่ชีวิต หรือแก่ร่างกาย จิตใจ เนื่องจากการกระทำทางผิดอาญาของผู้อื่น 6. การให้ความช่วยเหลือประชาชนด้วยกองทุนยุติธรรม เพื่อลดความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคม 7. การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในชุมชน เป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเพื่อส่งเสริมและคุ้มครองประชาชนให้ได้รับรู้ถึงสิทธิและเสรีภาพในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม และอำนวยความยุติธรรม ท่านอยากฝากอะไรไปถึงประชาชนเกี่ยวกับการดำเนินงานของศูนย์ยุติธรรมสร้างสุข
อยากให้พี่น้องบอกเล่ากันต่อไปบางหมู่บ้านบางตำบลเนี่ย ยังไม่เคยนะรับบริการจาก ยุติธรรมนะฮะกระทรวงยุติธรรมศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขตรงนี้นะจะเป็นสื่อกลางนะครับที่นำท่านทั้งหลายได้เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมการช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับอยากให้บอกกันต่อๆไปนะครับอยากให้บอกกันต่อๆไป ในช่วงผมอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมตรงนี้เนี่ยถ้าวันไหนผมดูโทรทัศน์ หรือสื่อออนไลน์ต่างๆเห็นความไม่ยุติธรรมเนี่ยผมจะบอกให้เจ้าหน้าที่ ไป เข้าถึง สิ่งต่างๆเหล่านั้น ก็ต้องการอยากให้ พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงและอยากให้บอกกันต่อๆไปนะครับทุกคนไม่จำเป็นจะต้องรอให้เจ้าหน้าที่วิ่งเข้าไปหานะท่านเห็นว่าใคร ไม่ได้รับความเป็นธรรมท่านมีจิตสำนึกในฐานะเป็นเยาวชนหรือเป็นประชาชน ที่รัก ประเทศนะ ข้าราชการทุกคนของกระทรวงยุติธรรม ผมมั่นใจว่า พร้อมที่จะ ช่วยเหลือพี่น้อง ในสิทธิ์ของท่านที่ควรจะได้รับอยู่แล้วไม่ต้องเกรงใจครับ
ยุติธรรมเชิงรุกสร้างสุขให้ประชาชน